นี่ นี่คือแบบมาแบบนี้เลยเนาะเป็นพวงแบบนี้เลย อันนี้กี่เดือนครับพี่ ขึ้นจากเรือตรงนั้นเลย
ใช่
แล้วก็ยำให้ที่นี่เลย
มานั่งแกะมานั่งทำแล้วก็มาขายข้างบน
นั่งแกะเลย แล้วก็นี่ครับเมนูที่ได้มานะครับ
ทอด
เมนูหอยทอดเขาผัดกันที่นี่เลย
หอยแมงภู่สดหอยแมงภู่ต้มมีหมด
อ่า ทำสดที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวไม่มีที่นั่งกินเดี๋ยวจะหาที่นั่งกินให้นะครับ มีเบียร์ขายด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มใส่ให้เนาะ
อ๋อครับผม
น้ำจิ้มกระถินหอมเจียวเขาจะได้
อืมโอเค อืม
ลูกค้าจะได้ตามมาซื้อ
นี่เขา นี่จะเป็นหอย
ยำหอยนางรม
หอย หอยนางรมหอยนางรมของบางพระเอ้ยไม่ใช่สิศรีราชา
ศรีราชาเกาะลอยศรีราชา
เกาะลอยศรีราชาเนาะพอดีไปหลายที่เกิน โอเคครับคุณผู้ชมก่อนกลับเราก็เดี๋ยวมาดูพี่เขาเอา หอยแมงภู่นะครับ ขึ้นมาจากเรือเนาะ แพอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ อันนี้คือแบบยังไม่แกะใช่ไหมครับนี่คือตัวใหญ่เลย โอ้ มันหนักนะเนี่ย อ่ะ พี่ชูให้ผมดูหน่อยพี่ นี่ นี่คือแบบมาแบบนี้เลยเนาะเป็นพวงแบบนี้เลยอันนี้กี่เดือนครับพี่
อะไรว่าป้าเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมแล้ววะ
เก้าเดือนใช่ไหมอ๋อเยอะนะเนี่ย โอเคขอบคุณครับพี่เดี๋ยวหนักเดี๋ยวหนักวางเลยเลยครับ โอเค ฝั่งนู้นก็จะขึ้นมาอีกแล้ว อ๋อ หอยนางรมเนาะไซส์นี้เนาะ
ใช่ค่ะอันนี้หอยนางรม
ชิมได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะทำให้พี่เขาชิมหน่อย
ไม่เค็มหอยก็ตายเลย
เอาหน่อยหอยยายอ่ะเบิ้ลเลยนะให้พี่เขาไปเถอะอ๋อ
เออ
อืม
อ๋อ
นี่แหละ
เอาน้ำจิ้มราดเลยเอา
อุ้ยใหญ่ๆหน่อย
เอาตัวใหญ่
เอาเบียร์ใส่หน่อยกระถินแล้วก็เบียร์กระป๋องหนึ่ง
คือเรา มีเบียร์ขายด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มใส่ให้เนาะ
อ๋อครับผม
น้ำจิ้มกระถินหอมเจียวเขาจะได้
อืมโอเค อืม
ลูกค้าจะได้ตามมาซื้อ
นี่เขา นี่เราจะขอเขา เดี๋ยวเราก็ต้องจ่ายตังค์เนาะ ขึ้นจากเรือตรงนั้นเลย
ใช่
แล้วก็ยำให้ที่นี่เลย
มานั่งแกะมานั่งทำแล้วก็มาขายข้างบน
นั่งแกะเลยแล้วก็นี่ครับเมนูที่ได้มานะครับนี่จะเป็นหอย
ยำหอยนางรม
หอย หอยนางรมหอยนางรมของบางพระเอ้ยไม่ใช่สิศรีราชา
เกาะเกาะลอยศรีราชา
เกาะลอยศรีราชาเนาะพอดีไปหลายที่เกิน หอยทอดก็คือเป็นหอยจากที่นี่เลยหอยแมงภู่ที่นี่แหละใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่านี่ครับ
เอาวัตถุดิบจากในทะเลตรงนี้เลย
ราคาจะแตกต่างจากข้างนอกไหมครับ
ไม่ค่ะอันนี้สี่สิบห้าสิบ
อ่าสี่สิบห้าสิบราคาจับต้องได้นี่
สี่สิบของน้ำพุอย่างเดียวสี่สิบของแมงภู่อย่างเดียว
อ่า ทำสดที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวไม่มีที่นั่งกินเดี๋ยวจะหาที่นั่งกินให้นะครับ
มีค่ะมีที่มีโต๊ะให้นั่งกินแล้วก็มีซับฟู้ดข้างใน
อ่า นี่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 
แน่เลย
นี่เลย คือบางทีบางคนเขาเขามานี่เขาเขาเข้าใจว่าเอ๊ะพี่เขาทำงานอยู่หรือเปล่าแต่ไม่ใช่ก็คือมาถามได้แล้วก็มา
ซื้อได้ค่ะ
เอ่อซื้อได้เลยที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
เป็นสองเมนูนะครับ ก็จะเป็นจะเป็นหอยนางรมนะครับ แล้วก็จะมี หอยทอด
หอยทอด
เมนูหอยทอดก็ผัดกันที่นี่เลย
หอยแมงภู่สดหอยแมงภู่ต้มมีหมด
อ่า นี่คือแกะหอยแมลงภู่ที่นี่เลย
หอยสดสด
หอยสดๆเลยทำสะอาดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่
หอยปลอดสารก็คือหอยจาก เกาะลอยนี่แหละ
เนี่ยในงานอ่ะแพอยู่งั้นอ่ะขึ้นมาจากทะเลเลย หรือจะลงไปดูเลยในแพหอยอ่ะ
โอ้อยากไปอยู่
มันไม่มีเรือ
ทำไงได้ไป เหรอ
ไม่เราคน
ไปไม่ได้หรอกตอนนี้ลมแรง
เออ
ลมแรงอย่าไปเลยลมจัด
นี่ครับก็จะได้ บรรยากาศแบบนี้เลย เพราะว่าเราก็ไปถ่ายจากตรงนู้นมาไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่เจอหอยตัวใหญ่ท้ายที่สุดก็หอยตลาดแต่ชัวร์สุดเลยเนี่ย อันนี้ไซส์กี่โลครับเนี่ย
โลห้าสิบ
โลห้าสิบใช่ไหม เอ่อหมายถึงว่าเอ่อไซส์นี้ก็คือโลละห้าสิบบาท
ไซส์ใหญ่
เออไม่
ไซส์ใหญ่นี่ไซส์เล็ก
อ๋อฮะ
สามห้า
โอเค
เมื่อวานเขาตกสามเสาเนี่ยเขาได้ปลา
มันนะรสชาติ
ใช่เขาบอกว่าออกไปข้างนอกไม่ได้ปลาเลยตกอยู่ตรงไม่ได้เฮ้ย
อืม เอ้ย
ของเขา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่คือหอย
เออหนูรู้
หอยนางรม
ใช่ค่ะอันนี้หอยนางรมสับ
อืมนี่
ที่ขึ้นมา
คือของที่นี่ก็จะทรงแบบนี้ตัวไม่ใหญ่มากแต่รสชาติเอ่อเมื่อสักครู่นี้ก็คือกินไปก็ มัน ไม่เค็มเยอะเพราะว่าเขาแช่น้ำไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ถ้าไม่แช่น้ำนี่จะขึ้นมาสดๆแล้วก็จะเค็มหน่อย อ่าประมาณนั้น ก็คือจะอยู่แบบนี้ทุกวันเลยใช่ไหม
ทุกวันค่ะ
ทุกวันถ้ามาก็จะเจอ
เจอค่ะ
เจอปุ๊บก็เข้ามาทักทายได้เลยอืม
เพราะแค่เปลี่ยนผู้บริหารใหม่อะไรมันก็ใหม่ไง
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายของ เสือหลงตลาดแล้วนะครับวันนี้เรามาสัมผัสชีวิตนะครับ คนที่เขามาหาหอยกันนะครับบางคนก็มา มาเล่นเนาะบางคนก็ลองมาดูบางคนก็มาครั้งแรกนะครับบางคนก็พาหลานมาดูอะไรประมาณนั้นนะครับบางคนก็ หอบไปได้เยอะเลยนะครับและบางคนก็ ไม่ค่อยได้ก็มีนะครับก็มาเล่นเฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ